เห็นมีแบบข้อสงสัยเกี่ยวกับรุ่น5กันเยอะใช่ไหมเดี๋ยวหนูจะตอบให้ มีหลายคนแบบบอกว่าแบบทำไมถึงแบบไม่รับเยอะๆทำไมแบบไม่รับหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่าแบบเราก็ไม่อยาก
เพิ่งถึงตะกี้ ขอเดินให้คนได้เลย
เราแบบไม่อยากรับทั้งหมดนะอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันก็มีเหตุผลของมันอยู่ใช่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าน้อยแต่มากแล้วกันเอาอย่างงี้
เลิศ
อย่างที่บอกว่าอย่าดราม่ากันเลยถ้าแบบรับคนน้อยอะไรอย่างงี้อย่างที่บอก
ตรงโมเมนต์อะ
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไฮแฟชั่นแต่ว่า ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันมีคนแบบทำคอนเทนต์แบบว่าติด
อ๋อ
แต่ว่าก็ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบนี้เกิดขึ้นใช่ก็เลยแบบเฮ้ยเราก็เสียใจนะมาเล่นกับใจเราแบบนี้ได้ยังไงอย่ามาเล่นกับใจผมผมบอบบางแต่ว่าไม่รู้ว่าวันนั้นแบบมีหลายคนบอกแบบมันติดสอบอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแต่ก็ดีใจที่มานะคะใช่ก็ขอบคุณที่มาออดิชั่น CGM นะคะหนูว่ามีแหละคนที่แบบลองอะลองเฉยๆอะมีหนูว่ามีไม่ได้ว่าไม่ได้ blame ใครไม่ได้แบบไอ้นี่ใครหมายถึงว่ามีอะไรที่แบบเอ้ยลองส่งสมัครดีกว่าอะไรอย่างงี้แต่ว่าใจแบบอาจจะอุ้ยติดไม่ติดนะอาจจะไม่ได้อยากมาขนาดนั้นก็มีก็แต่ขอบคุณที่อะก็ยังเลือกที่จะมาออดิชั่นละกันแต่ว่าก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่แบบตั้งใจที่จะมาออดิชั่นก็ขอบคุณมากๆด้วยทางแคนดิเดตทุกๆคนด้วยนะคะที่สู้ที่ฝ่าฟันกันมาขอบคุณที่แบบยังสนับสนุน CGM ให้มีรุ่นต่อๆไปได้เสมอ
ใช่คือ
ก็สนับสนุนกันต่อไป
เฮ้ยอย่าด่าพวกเราเลยนะแบบว่าที่รับน้อยเพราะว่าแบบเราคิดดีมากๆแล้วที่แบบยังเชื่อพวกเราว่าถ้าคนนี้แหละคือเหมาะกับ
จ้ะเจ๊
CGM จริงๆแต่แคนดิเดตทุกคนเต็มที่มากๆแต่ทุกคนเชื่อเถอะว่ามันมีเหตุผลทุกอย่างมันมีเหตุผลที่เรารับมา5คนอยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะไม่แล้วมันมีมุมที่เราได้รับรู้เยอะแยะมากมายมากกว่าทุกคนเพราะว่าเรามีเวิร์กช็อปนี่นั่นอีกแล้วก็แบบดูใครเข้าบ้างนะหมายถึงว่าเข้ากับพวกเราบ้างนะใครแบบการทำงานเป็นยังไงนิสัยใจคอเผินๆเป็นยังไงอะไรเงี้ยทุกคนเชื่อเถอะว่า5คนนี้คือน้อยแต่คุณภาพค่ะรุ่น5กว่า5คนไงคะทุกคน
ใช่ ใช่
เข้าใจกันหน่อยนะคะ
ทุกคน AKB เขายังรับ5คนเลยคือรู้สึกว่า CGM มันไม่ใช่วงแรกอะที่แบบรับน้อยอะไรเงี้ยแบบที่ไม่ได้รับ10 อัพอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ทำตามนะเราก็แบบนั่นแหละเหมือนที่น้องพูดไปทั้งหมดทั้งมวลขออนุญาตเป่าแคนค่ะ
แต่เราเยอะค่ะ อยากแนะนำอะไรพวกหนูก็สามารถแนะนำมาได้แต่ถ้าอันไหนที่พวกหนูมีเหตุผลหนูก็จะบอกทุกคนค่ะ
ใช่คือรู้สึกว่าเราก็เป็นแฟนคลับกับไอดอลก็จริงหมายถึงว่าเราก็สนิทกันรู้สึกว่าบางเรื่องมันก็พูดกันได้ถ้าทุกคนแบบถ้าหนูแบบไปเห็นข้อสงสัยหรืออะไรเงี้ยถ้ามันตอบได้หนูก็จะตอบ
เราครึ่งๆกัน
ใช่คนละครึ่งฮับฮับได้ไปแตะเบื้องหลังก็จะมีอาสิใช่หนูก็แบบว่าได้เข้าใจเนี่ยเหมือนที่อธิบายแหละว่าก็ได้เข้าใจ part เบื้องหลังมากขึ้นน้องก็แบบได้มารู้มากขึ้นว่าแบบการทำงานมันเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีส่วนที่แบบอ๋อมันเป็นแบบนี้กับแบบเราใส่ความคิดเราลงไปแบบได้ทำอะไรแบบหลายๆอย่างมากขึ้น เนี่ยก็ได้เห็นแบบเบื้องหลังมากขึ้นว่าทำอะไรแบบว่าเบื้องหน้าก็โชว์ก็อะไรเป็น member ต่อไปเบื้องหลังก็ดูงานเบื้องหลังมากขึ้นให้มันออกมาดีพี่นะคุยกับทาราด้วยนะบอกว่าพี่นะลีน่าเป็นไอดอลมา10
เฉลยยัง
เฉลยเลยเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลีน่าเป็นไอดอลมา15 ปีนะทารายังไม่เกิดเลยนะ
เอ้า
ใช่
เฉลยกันค่ะ
เฉลยคนที่ทุกคนสงสัยว่าแบบพวกเราไปสเลากูใครมาเจอกันด้วยความบังเอิญคือถามว่าน้องเป็นเด็กสเกลไหมมันก็คือเรียกว่าเราแบบไปเชิญชวนกันน้องไม่รู้จัก
สเกล อืมอืม
CGM เลย
อืม
รู้จัก BNK แค่คุกกี้แค่นั้นเป็นเด็กเนิร์ดมากอะไรเงี้ยว่า
อืม
ถามน้องน้องรู้จักวงนี้ไหมไม่รู้จักค่ะแต่ว่ามีวงนี้เออเราคิดไหมเออก็รู้จักอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยแบบว่าเปิดเพจเลยอะล้อมเลยอะ <laughs> ล้อมเลยอะเออล้อมเลยอะก็แบบเฮ้ยนี่อันนี้อันนี้อันนี้
รู้จักคุกกี้ไหม เออ หนูน่ากลัวมากอ่ะ คือตอนแรกนะคะทุกคนเห็นคอนเทนต์ที่หนูไปเล่นบ้านบอลนั้นไหมมันเรียกว่าไอ้ที่เล่นอันนั้นแหละ
เออเออ
ที่มันจะมีฉากหนึ่งที่เรา
ใช่ ทำท่าแบบ
ไป
ปุ๊บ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 อะไรสักอย่าง
อันนั้นของจริงก็คือหนูเล่นหนูตั้งใจเล่นเกินอะแต่พี่เกดเห็น
ใช่ใช่
อุ้ยน่า
เออ
น่ารักมากก็เลยไหนไหนแล้วก็อุ้ย
เฮ้ย
ก็เลย
เฮ้ย นี่เดินตาม เดินแบบอ๋อ
ไม่ทุกคนอย่าพูดอย่างนี้
อ๋อโอเค
แบบว่าหนูก็ไปเล่นแถวนั้นนะคะแต่หนูไม่ได้แบบน้อง
ใช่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 ไม่ใช่แบบนั้นแต่หมายถึงว่าแบบ
ไม่ได้อย่างนั้นแบบ
ตามติดอ่ะหนักกว่าเดิม
เฮ้ยพูดยังไงก็ดูแย่
เหมือนแบบว่าก็แบบเราก็แบบว่าเอ้ยคือไม่ได้
หนูไม่ได้ stalker นะ
stalker หมายถึงว่าน้องก็แบบว่าเอ้ยแบบน้องเขามากับเพื่อนด้วยแล้วแบบว่าเอ้ยน้องมาเล่นกับพี่ไหมมันเป็นอะไรนะ
น้องมากับเพื่อนด้วย
zipline คือมันมี zipline กลัวมากกลัวมากก็เลยแบบอุ้ยทำไงดีแล้วน้องจะแบบว่าน้องมาเล่นกับพี่ไหมอะไรเงี้ยน้องก็บอกได้ค่ะนะเออแถวนั้น
ใช่ใช่ใช่ ไม่ ตอน มัน <laughs> ตลกมากทุกคนคือมันก็เป็นเครื่องเล่นสองอันติดกันอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีตาข่ายอ่ะบังไว้อยู่พอเข้าไปในนั้นแล้วอ่ะคือใครจะเป็นเพื่อนใครก็ได้อ่ะเข้าใจไหมแล้วเลย
เออเออ ใช่ อืมใช่ใช่ใช่ทุกคนแบบไม่เลย
เฮ้ยน้องมาเล่นตรงนี้ด้วยกันมาเล่น
เออแบบมาเล่นกับพี่ไหมอะไรอย่างงี้ zipline
มาเล่น เฮ้ย เนี่ยมาเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยมา
เออ
หนูไม่ได้ชวนแค่น้องคนนั้นคนเดียวนะหนูชวนหมดเลยก็เลยก็มาเล่น
เออใช่ใช่ชวนหมดเลยชวนหมดเลย
zipline ให้น้องแบบไม่กลัวเลยอ่ะ
เราสังเกตการณ์กับเออเนาะอะไรยังไงกลัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบคือเอาพูดตรงๆว่ากลัวคาดกันกลัวเล่นคนละไอ้นี่เลิก
ใช่
ไม่ถึงกันอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำไงดีล่ะนะนะยังไงดีอะไรอย่างงี้
ใช่ แล้ว คือพวกหนูอะเสร็จก่อนเว้ยแล้วทีนี้น้องก็มาเสร็จตามหนูก็เลยบอกเดินช้าๆเดินช้าๆเดินลงช้าๆก็เลยเดินลงช้าๆแล้วก็น้องก็เดินลงมาแล้วก็เฮ้ยไปเล่นกันอีกไหมล่ะแบบชื่ออะไรเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่ เออบอกว่าอ่ะ เออชื่ออะไร
ชื่ออะไร
บอกถามชื่อกันถามชื่อกัน
เนี่ย ถามชื่อชื่ออะไรชื่ออะไรมากับใครมากับเพื่อนใช่ไหม
อืม มากับเพื่อนเพื่อน
เอาชวน
มากับเพื่อนแต่เพื่อนหนูกลับแล้วหนูอยู่คนเดียวเพื่อนหมดเวลาก่อนเพื่อนหมดเวลาก่อนพอดีใช่
โอ้ยไม่เป็นไร มาเล่นกับพี่ได้เล่นกับพี่ได้นะมา
อืมก็เลยว่าอุ้ยเล่นสไลเดอร์ไหมถ้าน้องเล่นเดี๋ยวพี่เล่นด้วยแพ้กั้นใจเล่นเออ
จริงๆไม่จริงๆจริงๆกั้นใจเล่นมา
ไอ้สไลเดอร์ที่มันต้องนอนอ่ะเออจริงๆบอกโอเคไปไปเออน้องไป
น่ากลัวมากแล้วมันสูงวุ้ ใช่เพื่อที่จะสนิทกับน้องอ่ะหน้าจริงๆตอนลงมาจากสไลเดอร์เป็นเงี้ย
อย่าลงคลิปไปดูมาก
เฮ้ย
เออ
แต่หน้าน้องตอนลงมา
แต่ว่าคือหนูว่านี่มันมีคลิปอยู่อาจจะได้เห็นในด็อกก็ได้ใครจะไปรู้
เออ
<laughs> ซึ่งฉันเลยทำเป็นกระบวนการ
แล้วก็ถามว่าน้องชื่ออะไรน้องว่า
ใช่ ชื่ออะไร
หนูชื่อทาราค่ะ
เฮ้ยหนูชื่อทาราคือแบบอุ้ยไม่คือเราไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเด็กสมัยนี้ชื่อแบบไทยไหมอะส่วนตัวเนเจอร์ชอบอะไรแบบเนี้ยชอบมีความไทยมีความอะไรเงี้ยแบบอุ้ยชื่อทาราอุ้ยชื่อเก๋อะสมัยเนี้ยคือชื่อดูเก๋นะชื่อดูเลิศอะแล้วเลยว่าว่าพี่เกดเอาเลยจะ
เนี่ย อืม อืม เออแล้ว
2 ทุ่มแล้วอะไรอย่างงี้ต้องไปแล้วน้องแบบ
เราเหลือเวลาอีก10 นาที
คือเราจะหมดก่อนแต่น้องจะไปแล้วก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปส่งอะไรอย่างงี้แต่ก็เลยว่าเอ้ยน้องแบบน้องรู้จักอันนี้ไหมไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักค่ะอะไรไม่รู้จักค่ะแล้วบอกโอ้เข้าใจไม่เป็นไรเลยก็เลยว่าฮึบเนี่ยอันนี้คือแบบว่าคลิปไปดูย้อนกลับไปดูคลิปได้คลิปพี่ยืนล้อมอ่ะกำลังคุยอยู่จริงๆนะ
อืม ไม่ใช่เอ็นดูน้องมากอ่ะเออ เออ ไปดูใน TikTok หนู
แต่ว่าไม่กล้าถ่ายติดน้อง
อุ้ยแต่หนูซ่อนไปละ
ถ่ายแค่แบบอ้าว อ้าว แต่แบบเห็นแค่แบบข้างหลังในนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า
เออใช่ไม่กล้าถ่ายติด
แล้วก็แบบไม่ได้ถ่ายติดแล้วก็เลยว่าอันนี้นะคือแบบว่าพี่มาจากวง CGM48 นะเป็นวงแบบว่าน้องสาว
เออ
BNK รู้จัก BNK ใช่ไหมอะไรอย่างงี้แบบว่าตอนนี้แบบวงกำลังเปิดรับสมัครรุ่นที่5อยู่เราต้องถามอายุก่อน
อืม อืมอืมอืม
12โอ้โหถึงเกณฑ์พอดี
อุ้ยแบบ อุ้ยพอดีเลย
แล้วก็ถามว่าเรียนที่ไหนก็เลยอ๋อเรียนที่นี่ว่าเด็กเชียงใหม่อะเด็กเชียงใหม่ก็เลิศเลยก็เลยว่ากำลังแบบอุ้ยอันนี้แบบมาจากวง CGM48 นะมีแบบคือตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครรุ่นที่5ใช่ไหมแต่ว่าน้องแบบพี่รู้สึกว่าน้องน่าสนใจแบบน้องฮาราน่าสนใจแบบน่ารักดีอะไรอย่างงี้พี่เลยว่าอยากชวนมาออดิชั่นอะไรอย่างงี้ใช่แบบมีร้องมีเต้นอะไรอย่างงี้เลยปกติแล้วก็ถ้าสนใจแบบว่าสมัครแบบเข้าหน้าเพจนะพิมพ์ชื่อนี้เข้าไปแล้วก็กดลิงก์นี้ได้เลยอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นแล้วก็แบบอุ้ย
อืม เออ อืม เออ เออ อืม อืม
น้องจะ get ไหมวะเนี่ยเขาหน้าดูงงๆรับข้อมูลอยู่อย่างงี้
นี่ น้องจะ get ไหมแพรบอกน้องทารามากับใครทาราบอกว่ามากับพ่อแม่พ่อแม่เราอยู่ข้างนอกแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวพี่ไปส่งแพรเริ่มแหละปฏิบัติการ
เราอยู่ข้างนอก หนูก็เลยแบบว่าโห
อืม
ตายแล้วหนูไปไม่แล้วส่งแพรไปแล้วกัน
ได้ก็ส่งแพรไปแล้วก็หนูอีกคนนึง
ไปเป็นเพื่อนกัน
หนูไปยืนข้างๆยืนยิ้ม
ก็เลยบอกอุ้ยพ่อแม่เขาใจนี่ป่าวะคือหนูแบบว่าไม่กล้าเอาไปก็เลยให้คุยไปก่อนแบบไปพร้อมน้องพอดีก็แบบอุ้ยน่ารักดูแล้วก็แบบกล่าวกันอุ้ยเป็นไงบ้างอ่ะบอกว่าแม่เขาดูโอเคแบบพ่อแม่น้องดูโอเคนะอะไรอย่างงี้แบบว่าคือแม่เขาแบบถ่ายเพจไปเลยว่าเพจนี้แบบอะไรอย่างงี้แล้วเหมือนทำก่อนว่าแบบเหมือนแม่ถามว่าสนใจไหมแต่น้องว่าเดี๋ยวขอกลับไปคิดก่อนค่ะอะไรอย่างงี้ feel นั้น
ใช่ ใช่ หนู อืม ใช่ อ่ะ เออเออ คือแพรนะเอ้ยคือหนูอยู่ในเหตุการณ์หนูไปกับแพรสองคนไม่รู้หนูไปยืนยิ้มแล้วยืนข้างๆอยู่แล้วยืนอย่างเงี้ยแล้วแพร
อืม อืม ป้อนข้อมูล
พ่อแม่น้องทาราใช่ไหมคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคือน้องอ่ะแบบปุ๊บหนูสนใจแบบว่าหนูมาจากวงนี้นะคะแล้วแบบเปิดเพจแพรข้อมูลละเอียดมาก
เออ ข้อมูลแบบลำดับปึ้ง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 
ใช่หนูจะช่วยไม่มีจังหวะเลยเพราะว่าพูดครบหมดเลย
คือรู้สึกว่านะตอนนั้นต้องเป็นแพรเพราะว่าทุกคนแต่งตัวไม่น่าเชื่อถือเลย
ไอ้หนูก็
ต้องเป็นแพร อันนี้แบบได้อยู่แต่งหน้าแต่งอะไรมาอะไรประมาณนี้ใช่แล้วคือแบบว่าคือคุณพ่อน้องน่าจะแบบว่าเป็นแบบคือนิ่งๆหน่อยแต่ว่าเขาไม่ได้แบบไม่ได้ปิดอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบแม่แบบเอ้ยสนใจไหมลูกอะไรอย่างงี้แต่ว่าเดี๋ยวก็ไปคิดเขากันว่าอุ้ยแบบยังไงดีวะแล้วประเด็นคือสเกลครั้งแรกในชีวิตลืมขอ
อืม ใช่
contact
อืม ลืมขอ IG
ลืมขอ IG ลืมขอ IG ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยจริงๆจนแบบว่าเฮ้ยลืมขออะไรคือหนูก็ทักพี่บอกพี่ทีมแบบพี่ทีมงานหนูเจอแบบคนนี้คนนี้มาส่งอันนี้ไปแล้วสักอันนี้นี่แล้วมี contact ไหมไม่มี
ไม่มี
ก็เลยแบบตายแล้วจะมาไหมวะอะไรเงี้ย
ใช่คือ ก็เลยบอกพี่เกดว่าพี่ให้มันเป็นพรหมลิขิต
เออ
คือหนูเชื่อในเรื่องนี้มาก
ถ้าน้อง ถ้าน้องจะมาน้องก็ถ้าน้องสนใจน้องก็คงมาเพราะว่าแม่น้องก็ดูข้อมูลหมดแล้วถ่ายเพจไปแล้วอะไรรู้แล้วว่าคือใครอะไรอย่างงี้
ใช่ แล้วมันใกล้ปิดแล้วตอนนั้นน่ะ
ใช่ค่ะใกล้ๆแล้วแต่ไม่ได้ไปมากแบบใกล้ๆอาทิตย์หนึ่งจะปิดอะไรอย่างงี้
ใช่ แล้วพี่เกดก็บอกตลอดว่าเอออ๋อยังไม่มีนะยังไม่มี
แต่เหมือนครูแบบมาบอกแบบครูมีบอกว่าแบบ
อืม
มีใครบ้างอะไรมาบ้างแต่ก็มีถามนะว่ามีน้องคนนี้ไหมอะไรเงี้ยแต่เราไปสเกาที่โรงเรียนนั่นแหละก็แบบว่าไปโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้เหมือนก็แบบไปรู้มาถ้าเป็นของน้องไบรท์เงี้ยคือแบบเขาปิดแล้วเราไปหาแต่ว่าของอันนี้คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือแบบปิดแล้วไปหาก็จะได้เด็กสเกาแหละแต่ว่าอันนี้คือน้องแบบมีวันนึงน้องก็หนูรู้สึกว่าเอ๊ะน้อง
อืม อืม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  อะไรอืมอืมอืมใช่ใช่ แล้วพี่เกดบอกหนูยังไงนะ
ออดิชั่นเนี่ยหน้าคุ้นๆคือหนูแบบว่าหน้าคุ้นๆก็เลยกดเข้าไปดู
นะเออ อยู่ดีพี่เกดบอกว่ามีข่าวดีจะบอกว่า
ทุกคนแบบอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใช่อะไรอะไรก็เลยว่าน้องทารามาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มาออแล้วเออมาส่งใบสมัครแล้วก็
มาออดิชั่นแล้วก็เลยน้องก็แบบไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กสเกาแบบที่ออกสื่อเพราะว่าน้องเข้าระบบปกติประมาณนี้
ใช่ ใช่แล้วก็
ใช่
หนูเชื่อเรื่องนี้มากพรหมลิขิต
ใช่ คือหนูคือหนู
แบบโชคชะตา
รู้สึกว่าดีใจในตัวเองที่แบบว่าน้องเชื่อในตัวเราให้น้องไม่รู้จักเลย
อืม
น้องแบบน้องไปศึกษามาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดก่อนว่าด้วยคือรู้สึกว่าพอมีตำแหน่งใช่ไหมมันพูดถึงใครคนใดคนหนึ่งค่อนข้างยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้มีลูกรักนะทุกคน
ใช่น้องไปศึกษามา ตั้งใจ เออ จริง หนูไม่มีหนูรักทุกคน
เราไม่ได้มี ไม่มี ใช่ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าเราเล่าว่าทุกคนสงสัยว่าใครเด็กสักใครอะไรอย่างงี้
เท่ากัน อืม อืมอืม
ก็เลยว่าบอกว่าก็มาบอกว่าเป็นน้องก็ไม่รู้ว่าแบบจะปิดไปทำไมอะไรเงี้ยว่าก็น้องมาด้วยแบบว่าแบบเราไปเจอมาจริงๆเพราะว่าถ้าเราไม่เจอวันนั้นน้องก็ไม่รู้จักเราอยู่ดีก็จะไม่มีทารารุ่น5ในวันนี้
อืม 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 เนี่ยหนูภูมิใจในตัวรุ่นห้า
ใช่ใช่
ทุกคนใน CGM
ภูมิมาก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 จริง
มากๆแบบ appreciate แบบว่าทุกคนมากๆที่มาอยู่ตรงนี้แบบด้วยความที่ทาราเราเจอมาก่อนไง
ๆใช่ใช่ใช่
เรารู้จักน้องสี่คนแบบทีหลังแล้วเราก็รู้สึกเหมือนทาราเท่ากันเราอุ้ย
ใช่ครับผม
เก่งมากแบบ
ลูกรักใช่ค่ะลักขโมยน้องมา
คือดีใจทุกคนดีใจแบบดีใจทั้งห้าคนเลยที่ได้เข้ามาใน CGM48 ใช่
ใช่เป็นการเหมือนเล่ากระบวนการละกันว่าเป็นน้องคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะก็คือน้องก็มาก็แบบแบบคัดเลือกจะอะไรยังไงก็น้องก็เข้าสู่กระบวนการปกติไปเรียบร้อยแล้วน้องก็เป็นเด็กที่ตั้งใจคนนึงที่แบบว่าเด็กคือจากไม่รู้จักอะไรเลยก็รู้จักมากขึ้นเริ่มรู้จัก 106เริ่มรู้จักอะไรอย่างนี้เพลงแรกที่รู้จักคือได้ใหม่นะของ CGM คือได้ใหม่เต้นได้ใหม่ได้อะไรประมาณนั้นก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบว่าเราได้รุ่น5ทั้งหมดมาแล้วก็ค
อืม อืมอืม อืม เออ เออเอ็นดูอ่ะอืม อืมือืม
อทุกคนก็ตั้งใจที่จะมาอยู่ที่นี่คือเราเห็นยิ่งมาทำงานเบื้องหลังมากขึ้นยิ่งแบบว่ารู้จักแบบเด็กมากขึ้นก็ยิ่งรู้ว่าแบบเฮ้ยนี้แบบของจริงว่ะอันนี้แบบเอ้ยแบบมันคือคนแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราคนดีใจที่มาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราก็
ใช่
จะดูแล อย่างดีเลย
อยากให้ทุกคนเห็นความพัฒนาของน้องรุ่น5 รุ่น2
ใช่ครับ
3 4ด้วยถึงพวกเรารุ่น2 3 4จะอยู่มาสักพักแล้วแต่ก็สามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้ก็อยากให้รอ่ดูทุกคนอาจจะมีปวดหลังบ้างหรือว่าแบบปวดขาบ้างเหนื่อยง่าย
ใช อะไรนิดนึงเนาะ ยังเต้นรูเมอร์ไหวอยู่
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า
<laughs>
ก็จนจบเพลงได้ก็
เก่งเลย
อยากให้ทุกคนเอาใจช่วย CGM ต่อจากนี้มากๆเลยนะคะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่กลมกล่อมมากเลยล่ะ
ใช่ค่ะทุกคนอย่าไปยึดติดเลยว่าจำนวนจะต้องรับ10คน20คน30คน
เพราะว่า17คนแล้วก็อยู่มาได้แล้วนะคะ
ใช่
ยิ่งมีเพิ่มอีก5คนอยู่หุ้ยเล่นเลยล่ะ เล่นเลยล่ะ
ใช่มันก็จะอยู่
ใช่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application